ฉันคือปีศาจ ที่จะคอยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เด็กนรกอย่างพวกแก ช่างหัวแม่งเลยกูไม่สนใจ เอาละครับทุกคน วันนี้ผมก็พูในช่อง pugreen channel นะครับ ตอนนี้ครับ ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Skibidi Defense นะครับนะ เป็นเกม Tower Defense ที่ถือว่ามีคุณภาพที่สุดแล้วมั้งนะตอนนี้ครับ ของซีรีส์ของ Skibidi Toilet นะครับนะTower Defense fan-made ที่แบบว่าโอ้โห ดีจริงๆนะทุกคนระบบเกมนี่มันดีจริงๆผมลองเข้ามาเล่นดูนะครับนะเห็นเขาบอกว่ามันดี มันก็ดีจริงๆนะทุกคน ก็มาดูกันครับว่าจะถึง wave ไหนตอนนี้ผมอยู่ที่ wave 10นะครับทุกคน ตอนนี้ cameraman ของผมก็นี่5ดาวแล้วตัวหนึ่ง ซึ่งก็เราเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับนะ เกมนี้ก็ลองเล่นขำๆนะไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เหมือนตอนนี้ผู้ Skibidi มันบุกมาแล้ว มันเตรียมตัวที่จะถล่มฐานทัพของเรา ซึ่งนี่คือฐานทัพของเราทุกคน มันคือป้อมปราการของ cameraman ทุกคนซึ่งพวกเราต้องปกป้องมันให้ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า Skibidi จะผ่านมาได้หรือเปล่า แต่ยังไงก็ผ่านไม่ได้หรอกเพราะว่ากองกำลังของเรามันแข็งแกร่งเกินไปทุกคนนะแข็งแกร่งแบบไม่มีใครอยากจะสู้ด้วยอะนะ โอเค ซึ่งเพื่อนเรามีถึงแคม Speakerman ด้วยเนี่ย เพื่อนเรามีตัวโหดๆเพียบเลย เพราะฉะนั้นเราต้องอัปเกรดไม่น้อยหน้าเพื่อนเรานะทุกคน เราจะไปน้อยหน้าไม่ได้นะน้อยหน้าไม่ได้ เราต้องแข็งแกร่งกว่านี้ มาขายตัวหลังก่อนไม่จำเป็น มา เกรดยัง เนี่ยของเพื่อนไม่เอา นี่อัปเกรดเลย แล้วเกรดของเพื่อนได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยหุ้ยบอสมาบอสมาไม่ใช่บอสไอตัวใหญ่ หุ้ยตัววิ่งเร็วทุกคน ไม่มีตัว slow ไม่มีหนวดดำทุกคนเอ้ยไม่ใช่ละคนละเกม ถ้าเป็นหนวดดำเฮ้ยคนละเกมโอ้อะไรเนี่ย มันมีตัว slow ไหมทุกคนแบบเกมเนี้ย พวกวิ่งเร็วมันเริ่มมาแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะTower Defense ที่เป็นอนิเมะบางเกมทุกคนนะแบบสวยกว่าเกมนี้นั่นอีกอะ แต่ระบบเกมก็ต้องพูดอีกทีนะ ก็เลยผมรอบอสออกมาตั้งนานแล้วทุกคนแต่ก็บอสไม่ออกมานะ คือบอสออกมาช้ามากโอ้โหเมื่อไหร่บอสจะมาเนี่ยบอสหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยเล่นบอสแล้วนะทุกคนผมว่าหูเลือด40,000เอ้ยแต่เป็นขนาดมือไม่ขนาดมือเว้ยทุกคน ข้างหลังยังมีอีก บอกเลย ข้างหลังยังมีอีกทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้แค่ตัวเดียว3ตัวบ้าบอ บ้าบอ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 เกินไปแล้ว ถึงเลือดมันจะ ไหลเป็นน้ำแต่ว่ามัน3ตัวเกินเพื่อนช่วยยิงช่วยยิง เอามาดิแกไม่รอดจากตรงนี้ไปแน่ เอาเว้ยแต่ ผมว่าน่าจะไม่ใช่บอสตัวจริงหรอกทุกคนบอสตัวจริงน่าจะอีก นี่ไง3หัว3หัวมาละ เลือด40,000 เล่นบอสหลักเลยทุกคนตัวนี้ โหมี3ชีวิตด้วย3ชีวิต โอ้โห แย่ละ นี่ช่วยยิงทุกคน เอาเว้ยป้องกันฐานไม่ได้ เฮ้ยตายแน่นอนตายแน่นอนแพ้แน่นอนหมายถึงมันอะแพ้ไอ้ skibidi อะ พอฝั่งเรายังเหลือเพียบทุกคนกองกำลัง นะไปข้างหลังก็ตายรับประกัน ยิงเลย นี่เรียบร้อย โอ้ชนะได้525เหรียญทุกคน มากลับไปดูหลักก่อนทุกคนเราเข้าสู่บท2ได้แล้วแต่ก่อนอื่นไปดูที่หอคอยกันก่อนตอนนี้ผมมีอยู่525ซื้ออะไรได้บ้าง ขนาดตัวกระจอกยังซื้อไม่ได้เลยตอนนี้โอ้โหเกม คือแค่ตัวกระจอกเอ้ยนี่ไงทุกคนซื้อ Speakerman ได้ ผมก็ไม่รู้แล้ว Speakerman มันโหดยังไง แต่เราว่าเราเก็บตังค์ไปซื้อตัวที่มันโหดกว่านี้ดีกว่าไหม นี่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวห้องน้ำเราสามารถเอาตัวห้องน้ำมาสู้ได้ด้วยเหรอ โอ้โหเอาว่ะทุกคน โอเคทุกคน เกมนี้เอาประมาณนี้เลยดูตังค์ก่อนดิ25โลได้100โหไม่คุ้มเลย กระดานคะแนน quest โอเค ก็คลิปนี้อาจจะมีแค่นี้ครับทุกคนใครอยากเล่นไปเล่นกันได้นะครับผมทิ้งลิงก์เกมไว้ด้านล่างโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ bye